พร้อม
ค่ะ
3 2 1
สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยนะคะกับรายการวาไรตี้ยุคใหม่ ซึ่งเรา on air มาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมคงเห็นแหมแนนใส่ขนมิงแหมยังก็ไปลีโดเดอปารีหรือมอนติคาร์โลหรือคานส์แต่วันนี้เนี่ยที่แต่งตัวใส่ขนมิงเนี่ยเผอิญต้อนรับผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งในอดีตเนี่ยเธอความจำดีมาก ก็ไปเทศกาลหนังเมืองคานส์กลับมานะคะ คุณพิชัยน้อยรอดค่ะ ผู้สร้างหนังยิ่งใหญ่และผู้กำกับชื่อดังในอดีตค่ะ สวัสดีค่ะป๋าขา
สวัสดีครับ
เป็นไงหนูเกริ่นออกมา
โอ้โห แจ๋วนิ่งๆเลยโอ้โห
หนูว่าไปเมืองคานเจ้านายส่งไปซื้อหนัง
เออ
ไปหนูก็ไปมอนติคาร์โล แล้วก็วันนี้ใส่ฮารุฮาลา
โอ้โหนี่
ไปอยู่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเนี่ยนะมอนติคาร์โลเนี่ยนะ
yes ต้องให้ป๋าเล่า
มอนติ
ว่าไง
คาร์โลเนี่ยไม่ใช่
อะ ต้องลืมพี่ชัยน้อยรอดค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเนี้ย
<laughs> สวัสดีครับ
แหมป่าก็จะแหมคิดถึงความหลังที่มอนติคาร์โล
คืออย่างนี้เราเคยไปคาสิโน
มอนติคาร์โล
มอนติคาร์โล
ไปที่เดียวกันเลย
นี่พอไปถึงมันเปิดมันเล่นดนตรีเลย
เออเออว่าไง
เล่นเพลงรักคุณเข้าแล้ว
เออก็เป็นแผ่นดินของเจ้าหญิงเกรซ
นะ เกตก็เกตนี่นะเกต
ใช่เขาเป็นดาราหนัง
เกนี่เขาเป็นนางเอกหนังนะครับ
ใช
เขาเป็นนาง่เอกหนังแต่เป็นเจ้าหญิงที่เมืองนี้นะแต่เมืองนั้นเป็นเมืองที่สวยงามมากนะทุกปีจะมีการแข่งรถกลางปีที่นั่นครับทุกปี
ใช่ ใช่ yes หนูไปมาแล้ว
อ่า
แล้วป่ารู้ไหมมอนติคาร์โลเนี่ยหนูไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> หนูไปแจ็คพอต
โอ้โหแล้วก็สบายเลย
ได้มา 500,000
โอ้โหโชคดี
แต่ปรากฏหนูเนี่ยเป็นคนรักเพื่อนบอกเอ้ยถ้าเล่นได้เนี่ยเลี้ยงหมด
อืม อืม
ต้องพาเขาไปเลี้ยงได้ค่าตั๋วไปกลับฝรั่งเศสปาเลฟองเซไม่ได้อะไรเลยได้หลุยมาใบหนึ่ง
หมด
อันนี้เป็นความจำที่ดีนะก็ คนไทยเนี่ยเผอิญเราได้ดูประกวด MU Miss Universe
ครับ
แล้วก็มีการที่ ดาราไทยเขาไปร่วมเทศกาลหนังที่เมืองคาน
ครับคือเมืองคานเนี่ยฮะคือเมืองคานเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงเมืองคานเนี่ย
จำได้ไหม เออ
เราต้องนั่งเครื่องบินไปลงเมืองนี้ก่อน นะ
แต่หนูไปฝรั่งเศสก่อนนะ
ฝรั่งเศสเธอลงที่ปารีสแล้วเธอก็นั่ง
หนูนั่ง TGV ไปมอนติคาร์โลหนูไปคานหนูไปนีส
เครื่องต่อ ไปที่ ครับ
หนูไปสี่ประเทศเออสี่เมือง
ที่เมืองคือมอนเตโคโรนี่ประเทศแล้วคนละประเทศแต่ว่าเมืองนี้นี่คือเป็นที่ตากอากาศของ
ใช่ ใช่ ของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสแล้วก็จากเมืองนี้ก็มาเมืองคาน
ใช่
อ่า
ที่ป๋าไปประกวดหนัง
ที่ประกวดหนัง ครับ
แล้วหนูก็ไปซื้อหนังที่นั่น
ประกวดหนังโลกนะฮะ
ใช่
คือเราไปดูไปหลายปีติดต่อกันนะ
ใช่
แล้วเราเคยซื้อหนังมาเรื่องนะฮะเรื่อง
เรื่องอะไร
มอนตี้ไพทอน
อ๋อเขาก็ต้องไปซื้อที่นั่น
มอนตี้ไพทอนนะฮะ
อ่า มัน
ชื่อไทยว่าอัศวินโต๊ะเบี้ยว
อ๋อมันนานแล้วนี่ป๋า
นานแล้วโอ้นี่40 ปีแล้ว
อ๋ออุ๊ยเกิดยังวะเนี่ย
ไม่รู
หนูอายุ20กว่าเอง
้ ใช่ไหม ที่ประเทศเมืองคานเนี่ย
เออ
เขามีหนังให้เราดูทุกวัน
เออ
แต่ระยะประมาณครึ่งเดือน
ดูทุกวันเพราะเจ้านายบังคับให้หนูดูห่นัง
ทุกวันตื นเช้ามาเนี่ยโอ้โห
ใช่
มัน พิเศษมากอากาศนี้มากนี่
ใช่ ป่ารู้ป่ะหนูไปอ่ะ
อืม
หนูไปช่วงหน้าหนาวติดลบ หนูเสียเงินฟรีเพราะเพื่อนมันบอกหนาวจะออกไปทำไม
อืม
หนาวมาก เท่ากับไปเสียเงินฟรีก็อยู่แต่ในมอนติคาร์โลแล้วก็ไปดูทะเลนิดนึงคนก็เงียบเพราะฝรั่งไม่ออกมาเที่ยวเพราะมันหนาวแล้วร้านค้าปิดหมด
เออ ค่ะ
ใช่ไหมที่ไป
คือที่ปารีสเนี่ยนะฮะที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะขนาดเดือนเมษาบ้านเราเนี่ยยังหนาวอยู่เลยยังเย็นๆอยู่เลย
อืม จ้ะ
นะฮะ
หนูไปช่วงนิวเยีย น้ำแข็งเลย
อืม แม่เราเข้า6 เดือนอ่ะ
หนาวมาก
6 เดือนเขาไม่ทำงานกันที่ภาคใต้ของ
ใช่ ใช่ ใช่
ฝรั่งเศส
ไม่ที่มาคุยเนี่ยหนูพยายามที่จะให้เข้ากับบรรยากาศหนูใส่ขนมิง
อ๋ อ
ตอนหนูไปลิโดเดอปารีเนี่ยเออแต่คราวเนี้ยคนไทยอ่ะตอนเนี้ย
อืม
เราก็คุยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ไม่ใช่มีเรื่องฟุก
แต่จริงๆเนี่ยวันเนี้ย
เออ
จะชวน
จะชวนไปไหนครับ
<laughs> ชวนไปเขมร
ไปเขมรเอาเลยว่าไปเลย
เพราะจำได้ว่าป๋าเนี่ยเคยไป survey ที่เราจะทำหนังกันจำได้ป่ะ
ครับที่เขมรนี่นะฮะแล้วก็มีพวก
เออ หนูจะไปคุยกับเหมน
ที่เขมรนี่แล้วก็มีเรื่องพวกพระพวกแย่ๆนะฮะ
เออ เออ
คนที่รู้จัก คนแรกที่รู้จักคือ
ฮุนเซน
ไม่ใช่ฮุนเซนสมัยก่อนฮุนเซนอีก
อ้าว ใครอ่ะพรพจน์
ไม่ใช่เจ้าสิงหนุ
อ๋อโอ้โหเราก็เชยเนอะ
โอ้เจ้า นะแล้วก็มาถึงยุคนั้นก็มีหนังดังเรื่องหนึ่งคืองูกิงกอง
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อ <laughs> ดีสเวต
ใช่ไหม งูกิง ใช่
หนูยังเด็กอยู่เลย
จะเล่าให้ฟังว่า
เออ
งูกิงกองเนี่ย
อืม
มาเมืองไทยเนี่ยมากองไว้เป็นหลายเดือนเป็นปี
เอางูมากองหรือเอาหนังมากอง
หนังมากอง วันหนึ่ง
<laughs> อ่า
ผู้กำกับหนังเนี่ยเขาก็มาบอกว่าผมว่า
จ้ะ
เออเจ้าหนังเรื่องนี้เข้าโรงแล้วล่ะ
เออ
จะทำไงเออต้องแต่งเพลงไทย
ก็เอาเพลงอะไรไป
นี่ เขาเอาเพลงของเขามาสองเพลงมาให้เราแล้วก็เอาสุเทพ
เออ เพลงอะไร
กับลุงดีร้องเพลง
อ่าเพลงอะไร
จากพายเรือที่ไหนนะวะ
อยุธยา
ไม่ใช่อยุธยาที่
ที่ไหน
เสียมเรียบ
อ๋อเออทัวร์ที่เราจะไปเนี่ยเราต้องไปเสียมเรียบ
เสียมเรียบเขามีอะไรไหม
มี
นครวัดนครธม
นครวัดนครธมปราสาทบันทายศรี
เนี่ย
อืมติดกับชายแดนไทย
แต่ ติดกับชายแดนไทยแต่
อรัญญประเทศ
เดิมทีนี่นะ ที่ตรงเนี้ยเป็นของเรานะ
เออแล้วเขาเอาไป
เราสู้คดีแพ้เขาไปแล้วยกแผ่นดินให้เขาไปสี่
อ๋อ นี่ แล้วเราสองคนจะเข้าเสียมเรียบได้ไหมเนี่ย
ได้เราไปเที่ยวทุกวันนี้เราเที่ยวได้
ไม่ บอกว่าเขาเอาไปแล้วเราสองคนนี่แบ็คลิสต์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีแบ็คลิสไม่มีแบ็คลิส
<laughs> สองคนไม่ให้เข้าเขมรว่าไง
เขาเก็บค่าผ่านประตู800
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คนต่างชาติเก็บ800นะครับเข้าไปแต่เสียมเรียบนี่นะห่างจาก
ตอนนี้
ปอยเป็ดไป
เท่าไหร่
ประมาณเกือบ200 โล
คือตอนที่หนูไปเนี่ยหนูไปต่อที่ด่านสระแก้วอ่ะ
ก็สระแก้วครับก็ปอยเป็ดนะ
เออแล้วหนูมันแถวนั้นมันจะมีบ่อนคาสิโน
คือตรงกลางเป็นบ่อนคาสิโนทั้งหมด
เรา เราจะพาลูกค้าเข้าไปทานข้าวไปเดินเล่นแล้วก็เดินทางต่อไปเสียมเรียบ
ตอนนี้ที่บ่อนคาสิโนสองข้างเนี่ยไฟไหม้หมดแล้ว
ตอนนี้มันมีเขาเรียก
ตรงกลางที่จะข้ามด่านน่ะ
เวกัสไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของเฮียชัยวัฒนาอัตวเหม
อ๋อ อ๋อตอนนี้มียัง
พังหมดแล้วไหม้มันไปหมดแล้ว
อ๋อไฟไหม้
ครับ
อ่ะ ป๋าขาที่เสียมเรียบเนี่ยเขาจะมีปราสาท
นครวัดนครธม
นครธมบรรทายศรีติดอันดับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ครับแล้วก็ตรงนั้น
เวลาทัวร์ไป
เป็นอ่างนะอ่างใหญ่ๆเลย
ใช่
คนเรามองเห็นสวนนั้นเป็น หินก้อนโบราณโบราณโบราณเป็นรูปของ
ต้องไปอธิษฐาน
นะ
เขามีรูปนางอัปสรา
มาสวยมากสวยมากไปเนี่ยฮะ
ฮะ
คือเราคิดแล้วเราเสียดายว่าแผ่นดินของเราเราโดนไปแล้วนะ
อ่า
อะไรนะ โพสโสพลระหว่างช่วงทางเนี่ย
อ๋อ พระตะบองศรีโสพล
นะ ศรีโสพลพัตบองเสมาเรียบ
อ่า คือแต่ก่อนเป็นของไทย
ของไทยฮะ
เพราะที่คุยไปถึงฝรั่งเศสมาถึงเขมร
เขาไม่มากันอีก
เพราะอะไรรู้อ่ะ
เพราะเขาเชื้อเดียวกัน
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของเมืองนอก
ของ ฝรั่งเศส
ใช่เพราะฉะนั้นแนนก็เลยเกริ่นไปถึงนู่นเลยเพราะว่าให้เข้ากับเสื้อหนูอ่า
คนที่เข้าใจ เรามาคุยวันเนี้ยฮะหลอกเรามาเรื่อยๆนะ
เพราะจำได้ป่าเนี่ยเคยไป ที่พนมเปญป่ะ
ไปฮะ
เออแนนไปพนมเปญเพราะว่าแนนไปทำบุญ
ฉันไปที่พนมเปญเนี่ยฉันไปประกวดหนัง2
เออ
ปีซ้อน
ใช
นะฮะ
่
แล้วตอนนี้พนมเปญนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีบ่อนคาสิโน2 อันแล้วแต่ก่อนมีอันเดียว
ที่พนมเปญบูบ่อนเขาใหญ่มาก
ฮะ ใหญ่มากฮะ
คราวนี้เราไม่คุยเรื่องบ่อนการพนันหรอกเพราะมัน ไม่ดีต่อเยาวชน
เราจะไปบันเทิงนะ
เพราะรายการเราเนี่ยเยาวชนดูเยอะ
แล้วที่ พนมเปญเนี่ยมันมีติดเกาะข้างบ่อนก็มีเกาะเพชร
ค่ะ เกาะเพชรคืออะไร
เกาะเพชรนี่คืองานแสดงสินค้า ของเขมรว่าใครจะไปจัดงานต้องจัดที่นี่เกาะเพชร
อ๋อ
เกาะเพชรนี่สวยงามมากระหว่างเขาสร้างจากแม่น้ำโขงนะเอาถมทรายไปแล้วก็สร้างเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาเมืองหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าจำได้ที่พนมเปญเนี่ยนอกจากที่นี่แล้วเขาจะมีพระราชวังของพระเจ้าสีหนุ
ใช่ฮะ
ให้เราเข้าไปชมใช่ไหมคะ
ซึ่งอยู่ริมโขงเห็น
ใช่แล้วโรงแรมที่แนนพักเนี่ยก็อยู่ริมโขง
อ๋อริมโขงฮะ
นะที่ตอนนั้นไปเนี่ยหนูไปในนามของรัฐบาลก็เชิญ
อ๋อครับ
ไปทำบุญกับสมเด็จพระสังฆราช
ครับ
นะคะแล้วก็มีพิธีเหมือนบ้านเราอ่ะ
เหมือนกันหมดทุกอย่าง
เหมือนเขาเรียกหนูไปทำพิธี เขาให้หนูถืออะไรอ่ะทอดกฐินหรืออะไรรอบๆอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ไปกับทางคุณหญิงหลุย
แต่ว่าที่มันแปลกนะ วัดเนี่ยพระเนี่ยออกบิณฑบาต9
อืม
โมงเช้า
ทำไมเขาไม่บิณฑบาตเหมือนบ้านเรา
สายๆเมื่อบ้านเขาสายๆแล้วก็
อ๋อ
การทำบุญบ้านเนี่ยนะฮะเขาเหมือนกันทำบุญ
จ้ะ
นิมนต์พระมาฉันที่บ้านไม่มีฉันนะ
อืม
เขาก็ เวลาไอ้นั่นทำวิธีการเสร็จสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จเขาก็ใส่ปิ่นโตให้
อืม
นิมนต์ให้ท่าน
อ๋อเอาแล้วพระเขมรเนี่ยเขาสวดเป็นภาษาสันสกฤตไม่ใช่เหรอ
บาลีเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เพราะหนูเคยไปถ่ายรายการใช่ไหมเขาก็ให้หนูไปที่วัดอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้แล้วเขาก็เหมือนบ้านเรานะแต่เขาจะให้เราไหว้พระ
อ่า อ่า เหมือนกันเหมือนกันหมด
แล้วก็ถือเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนบ้านเราหนูไปทอดกฐินน่ะ
อ่า
ถืออะไรไม่รู้
อ่า ดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ยกระถางอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นำอ่ะ อ่า ใช่
คือ ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ใช่
ฮะคือก็
แต่เปลี่ยนกันที่ภาษา
อ่า
ใช่ไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเขมรเนี่ยน่าไปเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่
NK Express
ครับ
เราไปด้วยกัน
ครับ
เราก็จะมีกลุ่มที่จะไปนครวัดนครธมเสียมเรียบ
อ่า
ในราคาพิเศษสุดนะคะ20สายแรกโทรมาในราคา 9,900 บาท
โอ้โหไม่แพงนะครับพร้อมที่พักด้วยนะเนี่ยโอ้โห
ถูกป่ะ ใช่สิ ที่อยู่ที่กินที่พัก
โอ้โหถูกมากนะฮะ
เดินทาง แล้วก็ 20 คนขึ้นไป
อ๋อ
แล้วถ้าใคร
ยังไงครับ
เอสเปรโตที่หนูจะคุยตอนนี้
อืม อ้าวเลย
หนึ่งโหลหนูให้ไปเที่ยวฟรี อ่ะเออทำไมป๋าทำไมความจำดีอ่ะ
เอ๊ะจากไหนดูเนี่ย ไม่ใช่ความจำดีเพราะว่าเราทานเข้าไปเนี่ยเขาเรียกอะไรเธอพูดเนี่ยภาษาพระอังกฤษฉันอ่านไม่ออกเว้ย
ทานอะไร อ๋อ เอสเปรโตด็อกเตอร์วี
เออโอ้โห
ทานไป2 เดือนรู้สึกยังไง
ฉันทานเกือบ2 เดือนแล้วนะ
ใช่รู้สึกไงคะ
เวลาที่ทานแล้วก็หลับสบายตื่นเช้าก็สบายกินสบายแข็งแรง
หลับลึก แข็งแรง เอ้ยแต่ป๋าความจำดีมากเลย
นั่นนี่ของเท่าไหร่ผมไม่บอกราคาก็เลยแล้วก็จะรู้ได้
3,000 3,000
3,000แล้วตอนนี้โปรโมชั่นยังไง
30 เม็ดเม็ดละ30 บาท
แล้วโปรโมชั่นอันนี้
ซื้อเฉพาะในรายการเรานะ
ห้า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
เออเท่ากับ1,500 บาท
โอ้โหถูกแล้วเท่า15 บาทแม่นนึง
ไอ้ที่เมืองนอกกระปุกละเป็นหมื่นนะ
ครับ
เออเขาเรียกอาหารเสริม
นี่เขาเรียกอาหารเสริมนะ
ใช่
เป็นอาหารเสริมที่ผลิตจาก
เม็ดมันเบอรี่ผลไม้ก็คือที่เราคุยกันเมื่อเทปแรกเนี่ยก็คือสารเอสเพราโทเนี่ย
อ่า
ก็คือสารชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในองุ่น ถั่ว
อืม
ผลไม้เบอร์รี่
อืม
แล้วก็ฝรั่งเนี่ยเขาก็จะกินไวน์ใช่ไหมเขาก็จะไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับ อ่า
แต่บ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีมันเบอรี่ซึ่งเยอะมากคราวนี้ทางดรวีเนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะสกัดสารเอสเพราทอลจากผลไม้มันเบอรี่เอามาใส่ในแคปซูลเพราะฉะนั้น เขามีอิทธิพลในการต้านอนุมูลอิสระ ป๋าถึงความจำดีไง
ทานเข้าไปนะครับ ผลประโยชน์มหาศาล
ก็ป๋าความจำดีมากเลยอ่ะเอองง
แก้ได้หลายอย่างเช่น สมองดี
อ่า
นะระบบขับถ่ายดี
ใช่ หลับลึก
นะ หลับสบายนะหัวเข่าก็ไม่เจ็บเดินคล่อง
เออโรคปลายประสาทด้วย
นะ แล้วก็ ฟอกไตคนที่เป็นฟอกไตเนี่ยคนที่ฟอกไตเนี่ยต้องทาน
เออหนูหนูหนู หนูอยากรู้เรื่องไตอ่ะป๋า
ใช่ไหมถ้าคุณฟอกไตเนี่ย อาทิตย์ไปฟอกไตทีครั้งละ1,000 กว่าบาทนะอย่างต่ำ
3,000
3,000นะนี่พิเศษก็ 1,000 กว่าบาท
3,000 อ้าว <laughs> ไม่เคยฟอกไต
เห็นไหม เห็นไหม
จ้ะ
คืออย่างนี้ถ้าทานนี่ก็ไปแล้วเรื่องฟอกไต
เออ
หาย ขาด
ไม่ต้องไปฟอกบ่อย
เจ้าของเขาบอกว่า ถ้าไม่หายคืนเงิน
ๆโอ้โหคุ้มค่าตัวจัง
โอ้โห
<laughs> จ้างร้อยเล่นล้าน
โอ้โหมันต้องได้เป็นล้าน หลายล้านนะเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมที่วิเศษวิเศษ
อ่ะ อ่ะป๋าก็ทานแล้วก็เอสเปรโทโดยดรเวนี่นะคะก็โทรมาได้ค่ะ0859399909 เจ้าของก็บอกคุณแนนแจกฟรีมาเยอะขอขายบ้าง
ขนาดผมหยิบมา2 กล่องนะยังหมดเลยเฮ้ยมากไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องพูดให้คุ้มค่าที่เขาอุตส่าห์
พรีเซนเตอร์เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ให้เรามาลองกินยาดูแล้วก็กินแล้ว แม่วิเศษจริงๆจึง ใช้ดีแล้วบอกต่อบอกต่อบอกต่อ
อ้าว จริงๆนะป๋าเขาบอกว่าผมนะไม่เดือดร้อนหรอกนะคุณแนน แต่คนป่วยนะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเขาจะกินหรือไม่กินนะไม่เกี่ยว
ใช่ครับ มีข้อเขาลืมไป
ใช่
ทำไมเขาเรียกยาฝรั่งผีบอก
ใช่ใช่
อ่า
ก็ตอนนี้ป๋าขา
อ่า
ก็เรื่องสุขภาพเนี่ยเอสเปร่โทใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่
อ่าอ่า
ซื้อหนึ่งโหล
อ่า
ราคาปกติ
อืม
หนูให้ไปเที่ยวฟรี
อืม โอ้โหทั้ง
0859399909
ทานเข้าไป
หนึ่งโหลไอให้ไปเที่ยวฟรี
นะได้เที่ยวอีกโอ้โหคุ้มค่าเหลือเกินนะ
NK Express Travel เขาก็ใจป้ำอะเนาะ
โอ้โห
ให้ไปเที่ยวฟรีไปเสียมเรียบ ไปเที่ยวเขมรน่ะกัมพูชาเที่ยวมรดกโลก
แล้วก็เผลอๆนะไปเวียดนามก็ได้มันใกล้ๆ100 กว่ากิโลนั่นเอง
อ่ะเขามีโปรโมชั่นป๋า
จากไป อ้าวอ่า
คุณเลือกไปสิคุณจะไปเขมร
อ่า
นครธมนครวัดเวียดนาม
อ่า
เอ้ยหนูให้ไปสี่ประเทศอ่ะ
อ๋อ
คุณจะเลือกประเทศไหนก็ได้
นี่นะฮะ จากพนมเปญไปเวียดนามเนี่ยประมาณ100 กว่าโลนะถึงละ
แล้วจะไปทำไมล่ะก็ไปพนมเปญให้มันเต็มที่ก่อน แล้วกลับมา
ส่วนมากนี่เขาจัดนะ เขามี
อืม
ไปเขมรแล้วไปเวียดนามเลยเขาต่อเลยส่วนมากนะมันเป็นรายการใหญ่ 5 วัน
อ๋อ มันเหนื่อยมันเหนื่อย
5 วัน
คนไทยไม่ค่อย
อืม
นะ
อืม
ก็วันนี้เนี่ยก็เราพาไปเที่ยว ไปถึงยุโรปแล้วมาเขมร
ยุโรป เขมรโอ้โหมันอะไรกันเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เสียงโทรเข้ามา
นะ
ทำไมพี่แนนไม่จัดเที่ยวไทยไปโปรโมตต่างประเทศโอ้
เที่ยวไทยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จัดให้ เที่ยวไทยเราไปไหน
อยุธยา
เออไหว้พระอยุธยามีอะไรบ้างป๋า
โอ้โหมีหลายวัดถ้าจำชื่อไม่ได้จะบอกไปดิ
มีทดสอบความจำ วัดมงคลบพิตร
อ่า แล้ววัดแม่เจ้าพ่อเจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดอะไรนะ
วัด เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดพนัญเชิงไง
โอ้โห
โอ้คนอยุธยา
นี่มีตำมีตำรานะ
เออว่าไงบ้าง
มีตำราสร้างเป็นหนังเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ย
จ้ะ
อ่า
ก็ใครอยากไปเที่ยวอยุธยานะคะโทรมาหา NK Express Travel เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกนะจะพาไปไหว้พระเก้าวัดไปตามรอยอเจ้า
อืม เออ
หนูมีให้แต่งชุดไทยพายเรือด้วยนะ
อ่า
เออแล้วก็มีบ้านริมน้ำ
เฮ้ยยังอีกคนหนึ่งวันนั้นใครมาวันนักร้องดังๆอ่ะ
ใคร
ลิซ่าลิซ่า
อ๋อ
เออ
อุ๊ยปากความจำอ่ะ
ลืมไปแล้ว เออ
ตามรอยลิซ่าแบล็คพิงเขาอะไปใส่ผ้าถุงไปเดินที่
เออ
โบราณสถานวัดพระธาตุ
อ่า อืม
แถวนั้นน่ะเขาเรียกมีบึงพระรามใช่ไหมหนูคนอยุธยาแต่หนูไม่ได้ไปนานแล้ว
อืม อืม อืม
ที่โบราณสถานที่อยุธยาเนี่ยเขาจะมีวัดพระศรีมหาธาตุวัดพระศรีสรรเพชญ แถวนั้นน่ะ ก็คือตำนานอยุธยา
อืม
สมัยที่ยังเป็นราชธานีกรุงศรีอยุธยาลิซ่าเธอก็ไปใส่ผ้าถุง
อ่า
นะแล้วก็พอเดินโอ้โหคราวนี้เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งคนไปเที่ยวอยุธยาเยอะมาก ที่อยุธยาไปต้องกินอะไร
โรตีสายไหม
โอ้โห ตอบได้ไงอะเก่งอะ
เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ยอดมากๆพูดมานานแล้วอีกอย่างจะได้ดูวิวทัศน์นะ
กุ้งแม่น้ำ เออ
วัด
อ๋อเจ้าอ๋อเจ้า
ไม่ใช่เอาใจแล้วมีวัดโบราณของแต่ละประเทศด้วยนะ มีวัด ของพระก่อนอยุธยาเป็นเมืองหลวงนะ
วัด
วัด
เยอะมากหนูจำไม่ค่อยได้
วัดที่เป็นเมืองของฝรั่งฝรั่งอยู่อ่ะ
อ๋อโปรตุเกสหมู่บ้านโปรตุเกสหนังเรื่องบุพเพสันนิบาต
เออเออมี สวยมากเลยฮะ อืม
สันนิวาสหนูจะพูดบุพเพสันนิบาต
แล้วยังมีอีกอย่างนี่มีอีกอันภูเขาทองที่อยุธยา
ภูเขาทองแล้วก็มีอนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชอุ้ยป่านี่หนูมีเรื่องเล่าให้ฟัง
อ่า นี่ อืม อ่าอ่า
หนูเนี่ยไปวัดวรเชษฐ์
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยน้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเออพี่แนนหนูฝัน
อืม
ว่ามีคนบอกว่าให้หาเพื่อน
อืม
ไปตามความฝัน
อืม
เขาก็ไปเสร็จแล้วก็มีวัดหนึ่งรกร้างมาก นานแล้วนะ หนูก็เอ้าหนูก็เดินเข้าไป แล้วก็เพื่อนบอกเนี่ยเป็นที่ฝังเหมือนเผาพระศพอะพระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้หนูไม่พูดนะ เขาบอกว่าจริงๆวัดเนี่ยเป็นวัดที่แท้จริง แต่ว่าเอิญเข้ามาเข้าฝันอันนี้หนูเล่าให้ฟังนะ แนนก็อยู่ๆแนนก็เกิดอะไรก็ไม่รู้แนนก็ไปเขียนลงที่เนชั่น ป๋ารู้ไหม1 เดือนหนูไปคนแห่ไปเยอะมาก แล้วก็พี่แมวอ่ะเขาบอกพี่แนนหนูขอบคุณจังเลย เพราะพี่แนนไปเขียนคนไปไหว้ท่านปรากฏว่าที่เนี่ยเป็นเจดีย์สวยมากหนูมีรูปให้ดูนะ หนูไปถ่ายเป็นเหมือนแสงสว่างของสวรรค์ ที่นั่นเนี่ยเขาจะรวมดวงวิญญาณของอันนี้หนูไม่ทราบนะแต่หนูดูจากนิมิตนะอันนี้เป็นเขาเรียกไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ป่ะ พระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาและเจ้าอาวาสนี่ดูแม่นหนูไปถ่ายหนังเขาบอกตรงนี้เป็นตำนานของพญานาค หนูไปถ่ายหนังเรื่องเกิดกี่ชาติขาเธอไม่ได้ หนูผีเข้า
อืมนั่นแหละเขาเรียกว่า
ถ่ายไม่ติดถ่ายไม่ติด
สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ก็เป็นลม
อ่า
หนูก็ ขอเขาเรียกขอ
ขอโมทนาขออภัยขอสาธุ
แล้วหนังหนูก็ฉายออกทั่วโลก
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกแล้วตอนหลังไปเนี่ยท่านเจ้าอาวาสเขาบอกว่าคนไปที่เนี่ยต้องให้โดนหมากัดหนูบอกทำไมอ่ะ แก้เคล็ด หนูต้องซื้ออาหารแมวอาหารหมาแล้วท่านดูแม่นมากเลย ท่านไม่รู้ว่าหนูจะไปนะ วันนี้ก็อยากจะเป็น มาดามก็เลยแต่งตัวให้สวยหน่อย
อืม
ก็คือ ท่านบอกว่าอ้าวโยมไม่รีบไปละเพื่อนโยมรออุ้ยหนูขนลุกเลยอ่ะคือหนูต้องไปบริจาคให้เด็กกำพร้าหนูให้ทุนการศึกษา
อืม
แล้วเพื่อนหนูรอจริงๆว่าอ้าวท่านรู้ได้ไง โยมเดินมาอาตมาก็เห็นแล้วว่าโยมจะไปไหน
อืม
คือเพื่อนหนูทุกวันเนี่ยไปหาท่านเองเลยนะ วัดวรเชษฐ์ถ้าใครไปอยุธยาอย่าลืมนะคะก็แวะไป บริจาคอาหารหมาอาหารแมวและแวะไปดูไปไหว้นมัสการขอพร พระนเรศวรมหาราชนะคะอยู่ตรงสี่แยกวรเชษฐ์ นะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะแนนก็อนุโมทนา นะคะก็ไปอธิษฐานสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิตอ่ะนอกจากนั้นก็จะมีวัด ที่ป๋าบอกเจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดพนัญเชิง
อืม อืมอืม อืม
วัดใหญ่
อืม
ภูเขาทอง
อ่า
ก็เยอะอะ
เป็นโบราณสถานจริง
คือทัวร์เราที่จะไปเนี่ยหนูพาแฟนคลับไปเที่ยวฟรีนะ
ๆอ่า
แฟนคลับนี่ก็เที่ยวฟรีนะก็คือพาแฟนคลับไปเที่ยวก็มี ไหว้พระเก้าวัดทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
รถที่สายไหม
โรตี แล้วก็ไปพายเรือ
อ่า
นะแล้วก็แต่งชุดไทยเดินในอเจ้าอ่ะนะ
อ่า
ก็ตามในหนังอ่ะนะอ่ะให้ป๋าอธิบายความแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเผื่อท่านผู้ชมจะลืม
อ่า
เพราะป๋าความจำดีมากนี่พี่แนนลืมแล้วนะ
อ้าว เอาว่าไป
ลิซ่าแบ็คพิงค์
ว่าไป
เลสเวลาโทเนี่ยก็เป็นสารชนิดหนึ่งซึ่งต้านอนุมูลอิสระ ก็ทำให้ความจำดีและอะไรนะโรคไต
โรคไตทานแล้วไม่ต้องฟอก
ก็คือค่าไตก็จะดีขึ้น
อ่า
นะไปอธิบายมากเดี๋ยวเขาหาว่าเวอร์
เวอร์
เพราะฉะนั้นโทรมาแล้วกันนะคะก็ป๋าเป็นผู้หนึ่งซึ่งได้ทานอยู่
ครับ
นะคะก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง 939 9909 ตอนนี้นาทีทองนะคะซื้อ1แถม1
โอ้โหวิเศษมาก
วันนี้เราคุยกันตั้งแต่ยุโรปไปถึงเขมรแล้วไปถึงอยุธยา
อ่าอ่า
นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคือ Respirator ป๋าบอกพูดยากเขาเรียกยาคุณแนน
อ่าอ่า
<laughs> คุณแนนขายยา
อ่าแล้วต่อไปมีอะไรอีกอ่ะ
คุณแนน น้ำปลาร้าแม่ไพลินจาวิรัตน์
อ่า
เขาฝากมาให้ป๋าทาน
อ่าครับ
ทานได้ไหม
โอ้ ได้
ทานส้มตำป่ะ
ไม่ขาส้มตำ
อ่ะ
จิ้มขนมปังได้
เอาจริงป่ะอุ้ยความรู้ใหม่
อ้าว อ่า อ่า
ความรู้ใหม่นะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ป๋าขาหนูมีอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ก็สบู่ นะ
โอ้โหขาดพอดีเลยไม่มีใช้แหม
<laughs> มีพรีเซนเตอร์ฮะหนูก็แหมไอ้วุ่นวายกับไอ้หัวไอ้ มอนติคาร์โลหนูเหลือเกิน
อ้าว
วิงวิงสบู่หน้าใส
อะไร
แก้สิวฝ้านะคะแล้วก็หน้าใสซึ่งสบู่เขาดีจริงๆลองใช้แล้ว
อืม อืม
นะคะพี่เจี๊ยบฝากมานะคะพี่เจี๊ยบสาวนีจึงเจริญนะคะก็ซื้อในรายการเนี่ยซื้อ1แถม1นะแล้วก็สบู่ถูตัวอันนี้ดีมากทาแล้วเนี่ย
อืม
พวกริ้วรอยผื่นอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
แผลเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าหายหมด
กลิ่นนะกลิ่นก็จะไม่มีกลิ่นตัวไม่มี
แล้วราคาเท่าไหร่ไม่บอกว่า
ซื้อ1แถม1 ไง
ขึ้นแล้วราคาเท่าไหร่
199บาท
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ราคาทุนปกติเขาขายกันอยู่ 450 ซื้อในรายการก็199บาท
เพราะอ่า โอ้โหครับ บอกเบอร์โทรที่แรกซื้อกับเรายังไง
085 939 9909 089 011 3444 นะคะเดี๋ยวป๋าก็ขึ้นให้เขาหน่อย
ครับ
เขาก็อุตส่าห์มาแจกเนาะ
ครับผม
อ่ะมอบให้ป๋า
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โห
ค่ะ มอบให้นะ
อืม
อ่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะมีกลุ่มซึ่งจะเดินทางไปเที่ยวอยุธยากันทุกสัปดาห์ไหว้พระเก้าวัดอย่างที่คุยกันนะคะป๋าพิชัยก็จะไปเป็นไกด์จำเป็นก็คอยคุยให้ฟัง นะเรื่องประวัตินะเผลอๆก็ยกกองไปถ่ายหนังกัน
ครับ
นะคะอ่ะทราบว่าป๋ามีหนังฉายที่เอเชียทีวีเนี่ย
มีครับมีประมาณตอนนี้นะเราเตรียมไว้เกือบร้อยเรื่องแต่เรามีหลายร้อยเรื่องฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอเชียทีวีนะคะแล้วก็
ครับ
Fasai skyblue
เปิดมาฮะ
และ สื่อออนไลน์ทุกชนิด
ครับเราหนังโบราณโบราณเนี่ยตั้งแต่มิตรชัยบัญชามาเลย
เรามีทีวี 24 ชั่วโมงออนไลน์
ครับครับครับ
นะคะใครที่สนใจจะเอาสินค้ามาโปรโมท
ครับ
นะคะเรายินดีค่ะเป็นสื่อกลางให้เอาสินค้าไปที่ห้องส่งห้องส่งเราอยู่ที่
ครับ อ่า อิมพีเรียลชั้น5
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวครับ ครับ
83 นะก็ป๋าพิชัยเนี่ย เธอรวยแล้วไม่มีอะไรทำเดินไปเดินมานี่แหละ
ครับ
นะเฝ้า <laughs> สมบัติ
ครับ
เอาหนังมาฉาย นะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณพิชัยน้อยรอดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้สร้างหนัง
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้กำกับหนังที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็วันนี้ได้มาให้เกร็ดเล็กๆน้อยๆเรานะคะในการที่จะไปโกอินเตอร์สำหรับหนังไทยนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ
ครับผม
S p a l a t o Dr. V ค่ะ 0859399909 ค่ะเพื่อสุขภาพที่ดี น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตนะคะ ก็100 ปีตำนานไทยแท้แม่ให้มาของคุณไพลินค่ะแล้วก็สบู่หน้าใสไร้สิวฝ้านะคะวิงวิงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ NK Express Travel ค่ะ 0859399909 เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันในเทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม <laughs> มั่วอร่อย